สวัสดีครับ ผม Sam Modify เลยครับ มื้อนี้มายามบั้งรัน เมื่อวานเฮามาจกเอาปลาแล้ว มื้อนี้เฮามายามบั้งรันครับ มื้อนี้ก็มากับน้องคือเก่าครับ ท็อปปี้สูบนอนครับ มายามเบิ่งเฮาสิหมานบ่มื้อนี้ ดึงขึ้นมาเบิ่งท็อป มันคือไหลๆ ลง บั้งรันกูคือไหลลง
ไหน บั้งรันเจ้าใส่ไว้ไหน
แหย่ไว้นี่ละบั้งหนึ่งอะ
พี่
เออ นั่น เออ โอ้ย หลงหม่องเจ้าของใส่ มาเบิ่งกันครับ มันสิหมานบ่บั้งแรก สระน้อยๆ ใส่หกบั้งพุ้นเด้ครับมื้อนี้ ดิ้นบ่ เปิดส่องเบิ่งเบิ่ง เออ เอาเสียบไปคืน หลายบั้งอยู่ เป็นตามีสระโบราณครับมื้อนี้ เหยื่อไหลลงบ่ เออ เห็นฮูอยู่ครับ แต่ว่าบ่มีแหลมบ่มีหยังมาแทงเลยครับนี่ มีฮูนี่ครับนี่ น้ำใสๆ ติ่งๆ อยู่ บั้งที่สองครับ โผงปลาบ่ เป็นโผงบ่ มีหางครับ มีหาง มีหางครับ
เต็งจังเลย
เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เปิดเบิ่ง มันเป็นจั่งใด โอ้ แนมเห็นบ่พี่น้อง โตบ่ใหญ่ปานใดครับ กะพอลุ้นครับ พอลุ้น หนึ่งลายครับ หนึ่งลาย เดี๋ยวสิเอาออกให้เบิ่งครับมื้อนี้ มาพี่น้อง เอาออกให้เบิ่ง เอาออกอยู่เทิงๆ พี้ เดี๋ยวมันสิลงสาคืน วิธีเอาปลาออกครับ กดลิ้นไว้ แล้วก็เท มันก็ฟงจากเลยครับนี่ ออกง่ายครับ บั้งรันผม
เอ้า เหี่ยเบิด
ครับ กดลิ้นไว้แล้วก็เทเลยครับ ไหลจวกเลยพุ้น
เดี๋ยวเหี่ยใส่ใส่
บางคนก็สงสัยครับว่าเอาออกจั่งใด ถุงปุ๋ยมาใส่ท็อป พู้นถุงปุ๋ยอยู่พู้นกอกล้วย นี่ครับ ตัวแรกแหกหมาน บั้งที่สอง
ใจเย็น
นี่ครับ ถุงใส่บั้งรันมา หนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้ม ของแซ่บครับพี่น้อง พยายามต่อก่อน เบิ่งจั่งใด จั่งหาเหยื่อมาใส่อีก มาใส่เพิ่ม โอ้ย หมาน หมานพี่น้อง หมาน
เจ้า
หก นี่บั้งหนึ่ง นั่นแหละ เปิดทางนั้นน่ะ อันนี้บั้งที่สามครับพี่น้อง มาชมกันว่าเป็นจั่งใดบั้งนี่ ถืกบ่
บ่
ใส่ไปคืน บั้งนี้บ่ถืกครับ เดี๋ยวมาชมบั้งต่อไป สระน้อยๆ ใส่หกบั้งครับพี่น้อง เป็นตาแขนคัก เลยใส่ไว้หลายๆ เบิ่งมันเป็นจั่งใด เห็นหางอีกแล้วครับ เห็นหางเลยพี่น้อง เห็นหางอีกแล้ว โอ้ ตัวสีแค่แน่ครับ ตัวกำลังงาม
ถือไว้ครับ อย่าเพิ่งไป
นี่ครับ นี่ครับ อยู่ทางในพุ้นครับ เลิกๆ พุ้นครับ มาชมวิธีเอาออกอีกเทื่อหนึ่ง จวก ออกฮอดเหยื่อครับ นี่ครับ เหยื่อผม โครงไก่ครับ ว่าแต่มีตัวครับ เป็นเขาเลยครับนี่ บ่ต้องเอาอิหยังให้มากมายครับ โครงไก่ โครงบ่จักบาทครับผม สับเป็นตอนน้อยๆ ก็ยัดเข้าไปเลยครับ บ่ต้องเฮ็ดละเอียดเด้อครับ พอดีมื้อวานแบตโทรศัพท์เบิดเด้อครับ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้รับชมกันตอนมาใส่ นี่ครับ อีกบั้งหนึ่ง ยังอีกสองบั้ง
ตัวนี้มีลุ้น
มีบ่ ถืกบ่ บ่ถืกบ่
ยามจากหลัง
หมานหมานพี่น้อง มื้อนี้หมาน พ่อใหญ่เดชครับ ทีมงานครับผม มีหางบ่ มีหางบ่ โอ้ ได้สองแต้มครับ มื้อนี้สองแต้ม
คิดว่าปลานี่เพิ่นว่าเพิ่นแพงเด้อ ตัดเอาแต่มื้อนี้ล่ะ พออยู่ดิ
นี่ครับ สระน้อยๆ หนึ่ง หมู่บ้านจกเอาปลาอยู่ นี่ครับ อยู่เสียงมันอยู่หม่องนี้ ได้ยินมันดิ้นครับ ก็เลยมาจกเอา บัดนี้ก็เลยมาใส่บั้งรันครับ หมานครับ มื้อนี้หมาน อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ ช่อง Sam Modify นำครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งปลาอีกเทื่อนึงครับ ได้กับข้าวแล้วครับมื้อนี้ ได้สองตัวครับ อันนี้ใส่แค่คืนเดียวเด้อครับนี่ มื้ออื่นก็อาจจะมีอีกเด้อครับ มื้ออื่น สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนเด้อครับ โอ้ โอ้ น้องมันว่าปลาดิ้นว่าซั่นครับ อย่าฟ้าวจบครับคลิป อย่าฟ้าวจบ จบบ่ทันได้ เบิ่งปลาก่อน โอ้ เอียน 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 ปลาค่อบ่ โอ้ ปลาค่อ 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 คือเห็นหางมันแวบ คือเอียนแถวมัน ปลาค่อบ่ นี่ครับ นี่ครับ เห็นแต่หางมันกันนี่ อยู่นี่ เห็นบ่ครับ น้ำติงๆ น้ำติงแล้ว อุ๊ย เห็นโตแล้วครับ มันเอาหัวซุกเข้าไปแล้ว นั่น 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 อยู่ในใต้ไม้นี่แหละ ตอมทางนั้นไว้ ตอมทางนั้นไว้ เออ ลัดทางนั้นไว้
เบ็ดมาหย่อนดิ
มีบาดเลย
มันเข้าไปทางในบ่
สิบ่ได้เปลี่ยนอยู่ดิ
ถืกบ่ ถืกบ่ ว่าได้ยินเสียงรัวละ
บ่เดียวนอนบ้าน จักนังหารถบ้านนะเพื่อไว้
ออกแล้วบ่
บ่ฮอด
บ่ฮอด
ต้องจกลัด หูนี้อยู่นี่หูนี้อยู่นี่
ไต่ขอน
มันอยู่ในขอนเลยแหละ
เป็นโกนขอนบ่
แม่น
เป็นไม้โกนไม้โกน
บ่มีครับ
มันเป็นโกนในขอนเล่นบ่
แม่น โกนในขอน
เห็นหูมันอยู่บ่ครับ
เห็นมันคล้ายๆเทียงคล้ายๆเทียงตัวนี้ไหม
ฮะ
มันเข้ามาสนในขอน
เห็นหูเอาอันนั่น
น้ำติงบ่
จกบ่ฮอดหูฮอดพุ่นแขนเฮาสั้นๆเฮาชิง
จกบ่ฮอดครับ เห็นแต่หางบ่หันนี่ จกบ่ฮอด ขอนเลิกปวดมันอยู่ในโกนขอนครับผม จั่งใดก็ขอจบก่อนครับว่ามันสิได้โชว์ปลาค่ออีกจักตัว อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมนำนะครับ ช่อง Sam Modify สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ